อ่ะ วันนี้เจ้าเราจะมาดูวิธีการรีโนเวทกล้วยกันนะครับ จากกอจากกล้วยหมดอายุจากกล้วยหมดอายุนะครับ ให้มันเป็นกล้วยที่มีอายุยืนยาวไปอีก สองสาม ปี โดยที่ไม่ต้องปลูกใหม่ ครับผม อ่ะเรามาดูสภาพก่อนนะ นะครับกล้วยมันถ้ามันหมดอายุ มันก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวนะ อิโลอิเละประมาณนี้ครับกอมีเพราะว่าเราตัดเครือต้นกลางไปบ้างอะไรไปบ้าง มันก็จะโละเละอย่างเงี้ยครับ ถ้าอย่างนี้ ลูกมันก็จะไม่ไหวนะครับ ลูกมันก็จะโดนหนอนกอกิน เป็นโรคโคนเน่าเป็นอะไรต่ออะไรไปนะครับ แล้วก็กอมันใหญ่เนี่ยมันยังไงมันก็ต้องเอ็นต้องแบะ ทีนี้เราอยากก็มีสองวิธีคือปลูกใหม่ ครับ ก็อันนั้นก็แล้วแต่ ถ้าปลูกใหม่ก็ ขุดทิ้ง reset กันใหม่เลย แล้วก็เอาไปจิ้มจิ้มจิ้มต้องรอเวลาอยู่ครับผม แต่สำหรับที่สวนที่ผมนี่ก็จะใช้การการปรับปรุงคุณภาพนะครับ ปึ๊บ นี่ครับ หาจากกอเบลเลอร์บลาแบบเมื่อกี้ สังเกตไหมฮะ เราจัดการแยกมันซะ แยกแบบไหนผ่าเลยครับขุด ขุดขุดผ่ากลางไปเลย ครับแยกหน่อมันออกมาแต่ไม่ต้องขุดหน่อที่จะเอาไว้ก็คือไม่ต้องขุดนะครับ โคนที่เก่าๆทิ้งซากเก่าๆเอาทิ้งครับและอันไหนที่เราจะเอาไว้ นะครับมันก็จะแยกออกมาจากกอเดียวนะครับเนี่ยเป็นสามกอสามกอแบบนี้ก็คืออยู่ในกลุ่มเดียวกันนะฮะแล้วก็ ตรงไหนที่มันเป็นดินโพรงก็ อัดดินให้แน่นอย่าอัดด้วยอย่าเอาซากมันไปใส่นะครับ เอาดินใส่ขุดซากออกขุดซากออก นะแล้วก็เอาดินถมเข้าไป ตอนนี้ถ้าใครมีฟูราดานมีอะไรต่ออะไรอยากใส่ก็ใส่นะครับ อยากอยากใส่ยาฆ่าหนอนก็ใส่ไปครับ แล้วก็เอาดินกลบปรับให้เสมอครับต้นไหนต้นหน่อเล็กหน่อน้อยหน่อที่ไม่จำเป็น เอาทิ้งไปครับมันก็จะออกมาประมาณนี้ นะฮะมันก็จะได้ แล้วก็ถมโคนให้ดีเอาดินก็ขุดดินจากตรงนี้แล้วถมไปถมไปถมไปครับ มันก็จะได้อีกสักสองปีสามปีอยู่ที่เราขยันถม ในขณะที่เราถมนะครับที่เราขุด ส่วนที่เราขุดมันจะต่ำมากเราก็เอาหน่อปักไว้สักหน่อนึงครับ นะฮะ เรียกว่าโตขึ้นมาเพื่อทดแทน เห็นไหมฮะ เมื่อตรงนี้อาจจะได้อีกสักปีสองปี หรือ ไม่นาน อันนี้โตขึ้นมาก็ทดแทนได้แล้วเพราะฉะนั้นเราจะมีกล้วยขายทั้งปีทั้งชาติแบบ แบบไม่ต้องไม่ต้องขาดรายได้ครับสังเกตไหมฮะเนี่ยฮะ อันนี้มันเป็นกอเดียวกันเละเทะเลยครับ กอเดียวกันนี่เละเทะเลยครับขุดผ่าเอาซากออกผ่ากลางเลยครับหน่อเล็กหน่อน้อยปัดออกให้หมด มันก็จะเหลือต้นนี้ที่จะที่จะโตต่อไปต้นนี้ที่จะโตต่อไปฮะ มันก็จะดูดีและหนอนกอก็จะไม่กินนะครับหนอนกอโคนเน่ารากเน่าอะไรก็จะไม่เข้าครับ แต่ถ้าเราปล่อยไว้แบบเนี้ยคุณจะเห็นได้เลยว่า เนี่ยอย่างเงี้ยสี่ห้าต้นที่มีนี่รับรองได้เลยไม่รอดล้มหมดครับเพราะว่า ยังไงมันก็มันเป็นโพรงไงพอโพรงปุ๊บโรคโคนเน่าแมลงจะเข้าผีเสื้อจะเข้าไปเจาะไปวางไปไข่ ครับเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือผ่ากลางออกไปเลยครับผ่ากลางก็ตรงไหนไปสักอันนึงหน่อไหนที่ว่าไม่สมบูรณ์ทิ้งขุดทิ้งไปเลยครับมันจะเหลือสองต้นตามสองสองต้นสองต้นเท่านั้นกับหน่อหนึ่งหน่อ มันก็จะเป็นสี่เสร็จแล้วมันก็เหมือนเราแยกกอออกมามันก็จะสวยงามแบบนี้ฮะ นี่ก็เหมือนกันกำลังทำแต่แนวนี้เนี่ยแนวนี้ผมฝังดินไว้แล้วนะสังเกตดูให้ดี แนวเนี้ยทั้งแนวเนี่ยมีหน่อฝังดินตลอดไปละนะครับ หน่อฝังดินรอละรอมันแตกมันโตขึ้นมา ส่วนขยะที่เราได้ ก็อย่าเอาไปถมโคลนนะครับอย่าเอาไปถมโคลนเอาวางไว้ตรงทางเดินหรือตรงไหนก็ได้กองกองไว้ อยากจะใส่ยาฆ่าหนอนอยากจะใส่ฟูราดานอยากจะใส่ปูนขาวแล้วก็เอามามาสาดบนนี้แหละครับ จนกระทั่งมันย่อยเป็นซากพืชซากสัตว์ก็ค่อยเอาไปใช้ ครับอันนี้ก็เริ่มเริ่มเริ่มเขาเรียกว่า เริ่มปรับไปเรื่อยๆสังเกตไหมเริ่มปรับไปเรื่อยๆวันละห้าต้นสิบต้น นะครับกอมันแย่นักก็ถมเข้าไป กอมันไม่สวยก็จัดการเอา เอาหน่อที่ไม่สำคัญสำคัญนะครับตัดทิ้งออกไปเลยครับหน่อที่เอ็นหน่อที่จะล้มหน่อที่โตผิดทิศผิดทาง ตัดทิ้งเลยครับสวยเลยครับตอนนี้พอเรารีโนเวทเสร็จมันก็จะสวยแบบนี้ ถ้าแบบนี้อยู่ได้อีกสองปีครับอีกสองปี แต่ถ้าเราอยากจะให้อยู่อยู่ต่อไปเรื่อยๆก็ขุดดินจากตรงนี้ครับถมเข้าไปปีต่อไปก็ขุดถมไม่ต้องถมเยอะนะครับถ้าคุณถมเยอะเมื่อไหร่ มันจะขึ้นโคนเร็ว ถมแค่พอให้มันอยู่ได้ครับทยอยถมแต่ละปีแต่ละปี ฮะเนี่ยฮะอย่างอย่างเนี้ยก็พร้อมถ้าเก็บไหมว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยรอการรอการปรับปรุงรอการปรับปรุง เดี๋ยวพอปรับปรุงเสร็จมันก็จะเหลือประมาณอย่างเงี้ยมันก็จะสวยงาม แล้วมันก็จะอยู่ได้นานไงฮะ ในขณะที่เราปรับปรุงเราก็มีหน่อมาฝังรอเห็นไหมมีหน่อมาฝังรอไว้ นะครับฝังแล้วนะตรงนี้ฝังแล้วถ้าเรียบอย่างนี้แสดงว่าฝังหน่อไว้หมดแล้ว รอการเจริญเติบโตขึ้นมาทดแทน เพราะฉะนั้นกอนี้จะได้ไม่ได้ก็ยังไม่รู้แต่หน่อที่จะโตขึ้นมามีแล้ว โตขึ้นมาทดแทนมีนี่คือระบบการบริหารจัดการถ้าแบบนี้ถ้าแบบนี้โคนเน่าหนอนกอจะไม่ค่อยมีครับเพราะว่า เราไม่ให้มันวางไข่ไง เราไม่ให้ผีเสื้อมันวางไข่ครับมันก็จะสวยงาม ครับ แต่อย่าลืมนะครับเมื่อเราปรับปรุงแล้วเราก็ต้องปลูกทดแทนลงไปด้วย ครับโอเค ฮะเราปลูกทดแทนไปเลยครับไม่ต้องรอให้มันหมดอายุแล้วค่อยมาปลูก ปลูกนะ นะผมถ้าอย่างเงี้ยผมปลูกไปแล้ว อย่างเงี้ยปลูกทดแทนไปแล้วสองหน่อเนี่ยสองกอเนี่ย ฝังดินไปแล้ว ประมาณนะครับเพราะฉะนั้นมันจึงมีกล้วยอยู่ตลอดเวลา ทำน้อยๆก็ได้ครับแต่บริหารจัดการให้มันดี ไหนว่า เออ <laughs> เอาปลูกทดแทนหมดแล้วครับ ฮะส่วนทางเดินนี่ก็เอาไว้แค่เอาไว้ เอาไว้เศษไม้ใบหญ้าครับให้เราเหยียบย่ำครับผม เนาะ เนี่ยครับมันก็จะเป็นแบบเนี้ย พอมันหมดอายุปุ๊บ เนี่ย หน่อไม่สวยหน่อไม่ดีก็กระชากออกไปครับ มันก็จะสวยงามส่วนที่เหลือเนี่ยฮะมันหมดอายุ พอหมดอายุปุ๊บเราตกแต่งปุ๊บพอเราตกแต่งเราก็ถมเข้าไปอีกหน่อยนึงพอเราตกแต่งเราก็ถมไปอีกหน่อยนึงหาชันโรงชันโรง ไม่แมว <laughs> สวนผมก็อย่างเงี้ยครับจะมีชันโรงเอาไว้ผสมเกสรกล้วย เนาะ นี่คือการทำงานที่แบบว่ามันไม่รีบไม่ร้อนนะครับผม วันละห้าต้นสิบต้นก็ทำไปได้แค่ไหนก็แค่นั้น เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยโอกาสที่คุณจะล้มเหลวมีเยอะมาก แต่ถ้าคุณปรับปรุง แบบที่ผมบอกมันก็ยังอยู่ต่อได้ไง หน่อมันก็ยังอยู่ต่อได้ ปรับปรุงปรับปรุงส่วนที่มีอยู่พร้อมกับ ปลูกใหม่ทดแทนไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นกล้วยอยู่ได้ทั้งปีพร้อมกับไม่เป็นโรคนะคุณเห็นไหมแสงมันที่ผมจะปลูกทีแต่กอมันไม่ใหญ่ไงเพราะกอมันไม่ใหญ่แสงมันส่องร่ำไรร่ำไรตอนนี้เที่ยงกว่าๆบ่ายโมงแล้วมั้งเนี่ย ครับมันก็แสงมันส่องถึง นั่นหมายถึงว่าการสังเคราะห์แสงของใบไม้มันมันมันใช้ได้ ครับ เนาะก็เป็น ความรู้ก็ประสบการณ์ครับวิชาการถูกต้องหรือเปล่าไม่รู้แต่ชาวสวนทำแบบนี้เนาะ ก็โอเคครับผมก็ไม่ดูเท่านี้แหละครับเพราะว่า เออชันโรง <laughs> ไปตรงไหนก็มีตารางชันโรงทั้งนั้นแหละครับสวนผม เออ เยอะแยะไปหมด ก็คือเขาชอบผสมเกสรไง นะมีแต่ชันโรง นะพวกนี้รอการปรับปรุงนั่นนะคุณสังเกตดูว่าผมตัดไปบ้างแล้วไง อันไหนที่มันกอใหญ่จัดมันก็ต้องตัดทิ้งตัดโค่นฟันฟันฟันลงมาแล้ว ก็พอเราปลูกทีเพราะฉะนั้นกอไม่ต้องเอาไว้ใหญ่ครับ สองต้นสามต้นมันก็อยู่ได้แล้วเนี่ยอย่างเงี้ยรอการปรับปรุง เดี๋ยวมันก็สวยครับตอนนี้ไม่สวยเพราะตอนนี้ผมโค่นลงไปเยอะแล้วไง โค่นออกไปเยอะเพื่อให้มันแสงสว่างเข้ามาแล้วก็ พอเสร็จเรียบร้อย เนี่ย นะพอเราเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างแค่รอการปรับปรุง ถ้าปรับปรุงเสร็จแล้วมันก็จะเป็นส่วนที่ มีแสงสว่างที่พอเหมาะพอสมควร แต่ละกอเหลือหน่อที่พอเหมาะพอสมควรแล้วก็อันไหนที่มันเป็นโพรงๆเนี่ยอย่างเงี้ยขุดรอไว้แล้วเห็นไหมเตรียมปลูกขุดหลุมรอไว้แล้ว มันก็มีอย่างเงี้ยเนาะอาชีพชาวสวน ลองทำกันดูครับมันจะได้มี เรียกว่ามีมีมี มีกล้วยขายกันทั้งปีทั้งชาติ ไม่ต้องทำเยอะ ไร่สองไร่พอแล้วครับผมแต่ปลูกทีๆ แล้วก็เราจะได้มีกำลังกำลังในการดูแล ส่วนที่เหลืออีกสามสี่ไร่ห้าไร่คุณก็ไปปลูกอย่างอื่นมั่ง นะฮะ ไม่ใช่ว่าจะปลูกกันแต่กล้วยทีสิบไร่ยี่สิบไร่ความเสี่ยงมันก็มีอยู่ แต่อย่างผมผมไม่เสี่ยงอะไรมากมายเพราะผมมีกล้วยหอมกล้วยไข่กล้วยหักมุกกล้วยน้ำว้า คืออย่างละหน่อยละหน่อยมันก็ไม่หน่อยนะ แต่ในปริมาณไม่เกินกำลังการขายของเรามากกว่า กำลังที่มีเนี่ยเราขายได้ระดับนี้เราก็ปลูกระดับนี้ ครับโอเคครับตอนนี้นะเดี๋ยวผมไปกินข้าวก่อนหิวแล้วไม่ได้เอาน้ำไม่ได้เอาอะไรมาเลย สวัสดีครับ